สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อันนั้นตัวเรียงกันมาเลย
ะ
เริ่มเลย
อ่ะให้ทางนี้ก่อนให้ทางนี้ก่อน
อะไรดีอ่ะได
มาจีน
้
เริ่มเลยค่ะ
ก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอย พรพิมลกุหลาบมิสแกรนด์ปราจีนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะอย่ายอมอย่ายอม
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นัวเนีย บวรรัตน์มณีรัตน์เมสกรานนะสระแก้ว
สวัสดีค่ะดรีมกมลเพชรเพชรวรางกูลมิสแกรนด์สระแก้วอ่ะ
อ่ะเฮ้อ
เออแม่อยากถามทำไมสระแก้วปีนี้มีสองคน
หนูเป็นสระแก้ว 2024 ค่ะ
อ่า
อันนี้ 2025 ค่ะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วก็เป็น อันนี้เป็นน้องข้างๆค่ะ
น้องข้าง
ใช่
ปราจีนบุรีเป็นทีม
ข้างบ้านข้างบ้านเรา
น้องข้างบ้าน
เดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นฝาแฝดเป็น
อะ
แฝดแต่คนละฝา
โอเค
ฝาแฝดคนละฝา
เพื่อนไม่เตรียมเลย
คนละลุค
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะ2024 ใครประกาศให้น้อง 2025 เรียกค่ะสำหรับที่สระแก้ว
อ๋อก็เรียบร้อยแล้วค่ะน้องเก่งมากๆค่ะพูดเก่งคุยเก่ง
พูดมากมันโดนด่าว่าพูดมากค่ะ
แต่ว่านี่จะเป็นคนไม่ค่อยพูด
จะคนละแบบใช่
พูดน้อยค่ะ
พูดน้อย
จะมีสองแบบเนาะนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันพูดน้อยอันนี้เวอร์ชันพูดมาก
อ่ะเรามีเทคนิคอะไรฝากน้องๆสองคนไหมในการประกวด
ตอนนี้นะคะหนู
ที่หนูผ่านมาเนาะ2024 ก็ขับเคี่ยวยิ่งเนาะ
ไอ้ ที่อยากจะฝากก็คืออยากฝากให้น้องดูแลตัวเองดีๆค่ะอยากให้ มีวิตามินพกไปเวลาเข้ากองใหญ่อะค่ะเพราะว่า
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากๆ
ใช่ อ่ะนัวเนียกันเลยนัวเนียมันยุกยิกตลอดเวลานะ
ค่ะ
อ่ะนัวเนียก่อนเลยค่ะน้องเนีย
ค่ะ
ปีนี้ 2025 มีอะไรในโชว์บอสค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ ก็พูดไปแล้วว่าเป็นความ joy ไปโชว์ อย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างจะแบบว่า trust ในองค์กร Miss Grand Thailand มากๆ อย่างที่บอกว่าเนี่ยลางานที่อังกฤษ ไม่ได้ลางานลาออก จากงานทิ้งชีวิตที่อังกฤษเพราะว่าเราคิดว่างานตรงนี้คือมันจะยิ่งใหญ่กว่าที่อังกฤษแน่นอน อย่างที่บอกเลยว่าถ้าโนเนียไม่ติดเข้าทีมยังไงก็จ้างมาเป็นคนถูพื้นได้นะคะบอสค่ะ จ้างหนูอะไรก็ได้หนูพร้อมทำงานมากๆเลยค่ะ
แล้วน้องพลอยล่ะคะปราจีนบุรี
แน่นอนว่าหลาย ๆ คนก็ค่อนข้างคาดหวัง ค่อนข้างคาดหวังเพราะว่าปราจีนบุรี ปีนี้มาแรง
ว้า
อันนี้แอบเคลมตัวเองได้ไหม
ยังไงยังไง
เห็นแรงอยู่นะแรงมาก
ยังไง
ยังไงยังไงเออ
ก็วันนี้สิ่งปีนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะแบบเอามาขายให้กับ Miss Grand Thailand อยากจะให้มาซื้อใจบอสก็คือเรื่องของความ Beauty Queen เนาะเราก็ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ performance ค่ะ ก็จะแบบทำให้ตัวเองดูโดดเด่นที่สุดจะขายความเป็นตัวเองมากที่สุดนะคะ จะเดินแบบสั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 บบนเวทีเลยค่ะแม่ และปีนี้นะคะก็จะพลอยจะตั้งใจว่าจะเปิดประตูให้กับปราจีนบุรีค่ะ มีคนคาดหวัง เราก็ค่อนข้างคาดหวังเหมือนกัน เราก็จะทำหน้าที่ แล้วก็ดำรงตำแหน่งในสายสะพายของปราจีนบุรีให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ใช่
รู้แหละว่าทุกคนเครียดเนาะ เรารุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ไม่เครียดค่ะโอ้ยจอยค่ะใครบอกเครียดโอ้โหแค่ร้องไห้แค่นั้นเอง
ไม่มีใครเครียดค่ะ
เนี่ยแหละ
โอ้โห
เธอไปสร้างตำนานเขามึงบทแล้วนะโดนเนี่ย
ไม่มีใครเครียด
ไม่ใช่
ไม่เนี่ย
ล้มบนเวทีหนึ่ง ร้องไห้กลางไลฟ์สดต่อ
มันเป็นแผนมันเป็นแผนมันเป็นแผน
ขอโทษค่ะ
อ่ะแล้วข้อสามจะมีอะไรมาอีกไหม
อะไรนะ
จะมีอะไรมาอีกไหมข้อสาม
อาจจะ ทำอะไรดีคะวันเนี้ย
ลื่นล้ม
อยากจะเป็นคงเป็นข่าวกันไหมคะเดี๋ยวหนูหากระโดดลงมาจากชั้นสองไหมคะอันนี้ก็มีหลายชั้นเนาะ ก็ดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะทำอะไรก็จะเซอร์ไพรส์ตลอดค่ะ
ตอนเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วใช่ไหมคะณตอนนี้โอ้โห เรียกได้ว่ารอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามอันนี้คือยืนหนึ่งเพราะว่า เรามีการเตรียมตัวค่อนข้างดี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เรามี Arista เป็นตัวมาร์กหน้าที่ช่วยให้ผิวหน้าเราสวยใสอยู่ตลอดเนี่ย อันนี้นะคะคือเคล็ดลับของดีที่พลอยได้เตรียมตัวเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง body อันนี้ก็เตรียมตัวออกกำลังกายอยู่เสมอนะคะ ซ้อมเดิน performance เนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการหาแฟนคลับค่ะแล้วก็ไลฟ์อยู่ตลอดไลฟ์บ่อยๆนะคะ ให้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยเข้ามาเห็นความเป็นตัวตนของเรามากขึ้น อันนี้เนี่ยก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ใช่แล้ว
อันนู้นเนี่ยเหรอคะ
อ๋อก็อย่างที่บอกเลยค่ะหลังๆเนี่ยก็จะสวดมนต์นะคะ เพื่อให้ตัวเองสวยจากภายในสู่ภายนอก ซ้อมเดินอะซ้อมแต่สวดมนต์เป็นหลักเลยสมาธิต้องมาก่อนไม่อย่างที่บอกว่าเนี่ยเป็นคนที่มี
เออ
energy แต่มันล้นไงมันก็เลยตกบันไดไงเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ให้มันมีสมาธิสติก็สำคัญเหมือนกัน สวยและมีสติด้วยนะคะ
อยากให้รุ่นพี่ฝากเคล็ดลับการตกด้อมหน่อยทำยังไง
อ่า
เคล็ดลับการตกด้อมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อย่าลืมมาร์ค Arista นะคะ มาร์คแล้ว
ขายเก่ง
สวยทุกวันแน่นอนค่ะ
ไม่ใช่แค่นางงามสวย ถ้าแฟนคลับซื้อไปก็สวยด้วย นี่นะคะ Arista Thailand
หน้าตึงไปรับมงค่ะ
ถูกต้อง
หน้าตึงไปรับมงใหญ่
โบท็อกไม่ต้องค่ะโบท็อกไม่ต้อง
โบท็อกไม่ต้อง
HIFU ไม่ต้อง
ไม่ต้อง 10 นาทีจบเลย
บอกโปรซิบอกโปรซิโปรของเรายังไงวันนี้
โปรของเรานะคะ ตอนนี้นะคะลด 70% นะคะ ที่เกาหลีขาย 1,390 นะคะ ที่ไทยขายแค่ 399 บาทเท่านั้นค่ะ
โหลดแรกแจกแถมสุดๆนะคะ ต้องซื้อแล้วต้องลองแล้ว อยากให้ทุกคนได้ลอง
ทางช่องทางไหนบ้างคะ
Arista Dream Thailand ที่ TikTok ค่ะ มีเพจ TikTok แล้วก็เพจ Facebook จะเป็น Arista Dream Thailand เหมือนกันค่ะ
ทั้งสองแพลตฟอร์มนะคะ มีทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook นั่นเองค่ะ ก็ไปติดตามกันได้เลย อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะคะ ที่นำเข้าโดยตรงจากเกาหลี เลยแล้วราคา
399 บาท แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
คุ้มมาก
ที่โคเรียทาวน์นะคะสุขุมวิท 12 ค่ะ
ใครบอกว่าอุ๊ยฉันไม่อยากส่งฉันเดินมาทางนี้เดินมาที่ไหนได้ ตรงนี้ได้เลย
ต้องเดินมาตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ได้เลย
เออ
Korean Town นะคะ
โคเรียนทาวมาง่ายมากใช่
มากินข้าวแล้วก็แวะมาสวยได้เลยนะคะ
ก่อนจากขอให้ทุกคนอวยพรปีใหม่ตรุษจีนกับพี่น้องชาวไทยนะคะ
สำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะคะ มีความสุขตลอดปีตลอดไป แล้วก็มีความสุขจากภายในสู่ภายนอกให้ทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้วันที่ 29 อีก 2 วันขอให้ถูกหวยนะคะ
ค่ะก็ตรุษจีนปีนี้เนาะ 2568 นะคะ ก็ขอให้แฟนๆนางงามรวมถึงพี่น้องชาวไทย แล้วก็แฟนคลับ Arista นะคะ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยๆ ค่ะ
ขอบคุณค่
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 ะ
ะ
ะ